ดาวยังไงมาสองดวงสุดท้ายมันยังไง
เรื่องนี้มีอยู่ว่าจักรยานในความทรงจำ
ครับก็คือตอนนั้นเป็นงานวันเกิดเพื่อนครับผมก็เลยไปแต่ผมอะตอนนั้นอะชอบขี่จักรยานแล้วแข่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหมู่บ้านก็ใหญ่มากคือแบบเป็นลานจักรยานแบบให้ขี่เล่นเลยตกลงกับเพื่อนว่าแบบเออใครชนะได้พิซซ่าไปถาดหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ โอ้
เออ
อ่า
ซึ่งตอนนั้นอะผมก็ไม่ได้เตรียมมาไม่ได้เตรียมจักรยานของตัวเองมาด้วยก็เลยยืมของเพื่อนไปผมก็ขี่ขี่ขี่ไปเรื่อยๆแล้วตอนแรกเกือบชนะแล้วแล้วคือแบบเหมือนแบบน็อตตรงจักรยานตรง handle ตรงเนี้ย
อืมที่จับ
มันแบบมันหลวมมันที่จับมันหลวม
ครับ
แล้วแบบอยู่ดีๆมันแบบมาอย่างเงี้ย
อ่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบเออไม่สนอะจะถึงแล้วอะจะถึงเส้นชัยแล้วอะ
ครับครับ จะได้พิซซ่าแล้ว
เออจะชนะเพื่อนแล้วอะแล้วก็แบบตอนนั้นสาดโค้งพอดีโค้งซ้าย
สาดโค้งสาดโค้ง
แบบปื๊ดอย่างเงี้ย
เนี่ยโค้งซ้ายด้วยจำได้ด้วย
ผมแบบดันไปปุ๊บแล้วแบบล้ออะเลี้ยวขวาแต่ผมมาหักซ้ายก็เลยไปอย่างนี้เลยปึ้ง
อืม
ดิฟดิฟ
ดิฟดิฟไปเลยก็เลยแบบหน้าถูพื้นอย่างนี้เลยปึ๊บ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 แล้ว
เออ
หน้าล้อเหรอ
เป็นแผลหมดเลย
เหรอนี่ขนาดถูมาแล้วนะกูยังไม่เคยถูได้แค่นี้
ใช่
เนี่ยไม่เคยถูเลยนะไอ้นี่ถูมาแล้วหน้ายังเนียนขนาดนี้
เออทำไมไม่มีรอยเลยอ่ะ
เออ
อ๋อตอนนั้นเด็กมาก
แล้ว
เออ
แต่ตอน
ตอนนั้นเป็นไงน้องแผลอะไรเยอะไหม
เยอะมากเลยฮะต้องใส่แบบเป็นหมวกเลยอะ
เหรอ
หมวกแบบที่แบบมันแบบ
กัน
กันกันกระแทกอะไรอย่างเงี้ยใช่
จักรยานในความทรงจำของจุงเป็นอย่างไร
ครับ จักรยานของผมครับก็เป็นจักรยานที่คุณพ่อซื้อให้
ครับ
ตอนวันเกิดครับผมได้จักรยานมา สองสาม วันก็คือโดนขโมยไป
ใครขโมย
ผมไม่รู้พี่คือคือบ้านผมอะคือข้างล่างอะมันจะเป็นคือมันจะเป็นคอนโดใช่ไหมครับคือข้างล่างอะมันจะเหมือนแบบมันก็จะจอดจักรคือ
อ่าเขาเล่าจบ อ๋อคือมันไม่ได้จอดอยู่ในบ้านมันต้องไปจอดส่วนรวมส่วนกลาง
มัน ใช่มันจอดส่วนใช่แล้วคือส่วนมากมันไม่ได้ล็อกรถก็คืออยู่ดีก็หายไปเลยใช่ไหมครับแล้วก็คืออีกหนึ่งเดือนผ่านไปอะประมาณหนึ่งเดือนอะคือผมอะไปเห็นจักรยานที่คล้ายๆกัน
ใคร
อยู่หลังหมู่บ้าน คือต่อให้มันสีมันไม่เหมือนกันอะก็คือผมจำได้ว่าผมมาเขียนชื่อ
อ่า
อ๋อคุณมีสกรีนชื่อตัวเองลงไป
ใช่ตรงตรงตรงข้างหน้าก็คือแบบพอผมแบบขอดูขอดูจักรยานใช่ปะเพราะว่าเป็นคนรู้จักกัน
อืมอืม
มีเขียนว่าจุง
มันเป็นชื่อผมไปบอกคือแบบคุณแม่เขาเลย
ว่านี่คือจักรยานผม
ใช่เสร็จแล้วก็เหมือนคุณแม่เขาก็ถามว่าจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือแบบมันหลักฐานมันแบบ
ครับ ทนโทษ
มันแบบอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วอะก็เลยอ่ะก็ยอมรับมาแต่ผมก็ไม่ได้เอาจักรยานกลับ
เออ แล้วทำไมถึงไม่เอากลับมา
ทำไมมึงมึงแบบ
ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้วะก็มึงก็เอาไปเลย
อยากได้มากอยากได้นักก็เอาไปสิ
ก็ ใช่ใช่
อืม
โอเค
สามสิบวินาที
ไอ้ที่คุณบอกว่าสีมันเปลี่ยนไปคือยังไงด้วยการพ่นหรือว่าการแบบว่า wrap หรือว่าสติกเกอร์หรือว่าอะไร
มันกลายเป็นสีเหลืองเลยพี่
จากสีอะไร
มัน ด้วยด้วยมัน
จากสีแดงครับ
สีแดงกลายเป็นเหลือง
กลายเป็นสีเหลืองก็คือเปลี่ยนเป็นสีเลยเหมือนพ่นสีใหม่พ่น
อ่าตากแดดเลยใช่ไหม
ใช่
ทับเงี้ยเหรออ่าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บคุณพ่อคุณแม่พาไปโรงพยาบาลเลยเปล่าหรือว่าไง
พาไปเลยตอนนั้นเลยแบบงานวันเกิดเลยต้องไปโรงพยาบาลไปทำแผลเลยอะ
อืม เออแล้วเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นที่เห็นเราล้มปุ๊บอืมอะไรเกิดอะไรขึ้น
ล้อมเลย
อยากอยากรู้
ล้อมเลย
ล้อมแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วย
หัวเราะ
เลือดไหล
อ๋อเพราะเลือดไหล
เลือดไหลเลือดไหลอย่างนี้
แต่ผมเชื่อจุง
เออ
ถ้าเป็นเรื่องของจุง
หารกันเลี้ยงข้าว
ไม่หา ผมซื้อของหวานผมซื้อชาเลี้ยงแต่สมมุติว่าไม่ใช่ผมได้กินวากิวแล้วคุณเลี้ยงชาต่อด้วย
ดูมันดูไม่เข้ากันเลย
เข้ามาสิจ๊ะ
เอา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 พี่เคยเชื่อหนูครั้งหนึ่งแล้วหนูไม่ทำให้พี่ผิดหวังครั้งนี้หวังว่าจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังอีกนะจ๊ะผมเชื่อจุงนะ
ไม่เชื่อจุง
เรนเจอร์เรนเจอร์ยังไง
เรนเจอร์ว่าไงน้อง
ดังจริงผมว่าดังเป็นเรื่องจริง
ดังนะ
เราทางไหนเราก็รอด
เราเออเราเรารอกินข้าวฟรีอย่างเดียวตอนนี้
ผมผมเลือกจุง
อ่าโอเคทีมเจเจ
คงมีแต่ม่อนแหละเข้าใจพี่สรุปเราเรนเจอร์นักล้วงเรื่องเราตอบมาว่าดังนะครับแต่มีผมยืนยันว่าจุงเพื่อเป็นเจ้ามือกับชานมไข่มุกครับมาดูกันนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล้วนของใครและบทเล่นของใคร
ผมต้องขอประทานโทษด้วยครับ
โอ้สรุปออกมาเป็นจริงล้วนของดังและบทเล่นของจุง
ไม่แต่ว่าหนูคือตอนนั้นเนี่ยเป็นแผลเยอะเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
หรอ
แต่เป็นตอนเด็กฮะเด็กมากๆมันเลยแบบหายมาได้
โอ้ยทั้งแขนเลยเอาแขน
นิดนึงนิดนึงแต่ว่าแบบหน้าสัดส่วนใหญ่
เป็นอุบัติเหตุที่ฝังใจไม่ลืมนะครับแต่ก็เป็นข้อย้ำเตือนว่าทุกครั้งที่ขับขี่ต้องมีสติตลอดเวลานะทีมนักล้วงเรื่องเร่งทำผลงานได้ดีนะครับข้อนี้กวาดไปได้อีกหนึ่งคะแนนแถมการเดิมพันยังทำให้น้องๆได้กินของหวานจากเลโออีกด้วยแม่ได้ทั้งขาวทั้งหวานมีสองพี่ใหญ่เป็นเจ้ามือเออพุงกลางไปเลย
รถโรงเรียน School Rangers.